วันที่ฉันอ่อนแอ ไม่เหลือใครสักคน ปล่อยวางมันไป ที่ฉันจะได้เจอ ปล่อยวางมันไป ที่ฉันจะได้รับรู้ มีมากมาย มากวัน มากฉันก็ได้เจอ กับที่ฉันก็ได้เจอ มีปัญหามากมาย ฉันก็ลุกขึ้นให้ไหว แม้จะนี้ต่อไปที่เราได้เจอกัน มีบางคนบางครั้ง ที่ฉันจะได้เจอ อยู่ๆก็คิดถึง อยู่ๆก็กลับหา อยู่ๆก็วันเวลา อยู่ในความทรงจำ ฉันก็รักเธอ เพราะเขาไม่รักเขาเลย เราก็รักตัวเอง แต่นี้ต่อไปที่เราจะได้เจอ ความวุ่นวาย ที่ฉันจะได้อดทนพยายาม แค่วันที่ฉันได้เปลี่ยนใจ โยโย่